SAUCEสอดแนมวันนี้ ขอชวนเพื่อนๆมาเดทในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีกันที่ร้าน After Sunrise ร้านขนมชูโรสในบรรยากาศน่ารักย่านท่าเตียน ที่ถ้าใครไม่รู้จะมายังไงให้ลง MRT สนามชัยทางออก1แล้วเดินมาบนถนนมหาราชจนเห็นป้ายร้านเล็กๆ ตรงหน้าซอยประตูนกยูงทางฝั่งตรงข้ามของวัดโพแค่นี้ก็ถึงแล้ว ที่นี่นะเขาอยู่ในตึกของโรงแรมจตุพลเกต จุดสังเกตก็คือหน้าร้านเขาเป็นครัวแบบเปิดที่จะทำแป้งและทอดชูโรสกันแบบสดๆ ขนมก็จะเป็นสูตรของเชฟไก่ที่โด่งดังเรื่องการทำขนมนี่แหละที่นี่เนี่ยเขาก็จะทำแป้งชูโรสแบบวันต่อวันนะ ส่วนความอร่อยของขนมตัวนี้อยู่ที่ความกรอบนอกนุ่มใน เพราะงั้นขั้นตอนการทอดจึงเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ทางร้านจะกำหนดอุณหภูมิของน้ำมันแบบชัดเจนไปเลย เพื่อที่จะได้ชูโรสที่กรอบหอมเนยและไข่ในทุกๆชิ้น เราชอบครัวเปิดตรงนี้มาก เพราะเราสามารถซื้อชูโรสนั่งกินหน้าร้านได้เลย แต่เขายังมีเมนูอื่นๆ ที่เอาชูโรสไป mix and match เป็นเมนูสำหรับกินที่ร้านเท่านั้นก็คือบนชั้น 2 นี้เอง ถ้าอยากรู้ว่าชูโรสกินกับอะไรแล้วอร่อยบ้าง ก็จัดมาเลยกับเมนู basic ตัวแรกอย่าง hot chocolate ทางร้านจะชงเข้ากับนมโอ๊ตรสชาติก็จะหอมๆไม่หวานมาก เสิร์ฟคู่กับชูโรสเอาจุ่มกับช็อกโกแลตแล้วกินพร้อมกันแบบนี้คือฟินเพิ่มเลเวลความซับซ้อนของชูโรสอีกนิด กับเมนู Everyday Choco Time เขาจะเป็นไอศครีมรสช็อกโกแลต homemade โรยด้วยผงโอริโอเสิร์ฟกับชูโรสจุ่มกับซอสช็อกโกแลตบอกเลยจากใจคน love ช็อกโกแลตนะว่าถ้าชอบรส dark dark ของช็อกโกแลตเมนูนี้ชีเสิร์ฟเลยจริงๆ จานสุดท้ายจัดเต็มไม่สนน้ำหนักตัวกับ Berry Sunrise จานนี้ประกอบไปด้วยไอศครีมรสวานิลา homemade โรยด้วยบลูเบอรี่และสตรอเบอรี่ราดด้วยเมเปิลไซรัปเสิร์ฟกับชูโรสคือได้ทั้งความกรอบความหอมนัวๆและความหวานละมุนสดชื่นจนหยุดไม่ได้เลย ทางร้านมีมุมให้เราได้นั่งเลือกหลายมุม มุมเซลฟี่ก็มีนะ แต่ที่ชอบเลยก็คือการได้นั่งกินขนมพร้อมชมวิววัดโพธิ์นี่แหละด้วยความที่ร้านเขาตั้งอยู่ในย่านชุมชน มันก็จะให้ความรู้สึกเหมือน เราได้กินขนมพร้อมนั่งดูวิถีชีวิตของผู้คนในย่านนี้ไปด้วย สิ่งที่ได้กลับมาเลยไม่ใช่แค่ความอร่อย แต่ยังได้ความมีชีวิตชีวากลับมาด้วย เอาเป็นว่าสายของหวานที่อยากฉลองส่งท้ายปีนี้มากินชูโรสกันที่ร้าน After Sunrise นะ